นี่ไงไอ้พวกซอมบอนเต็มไปหมดไอ้พวกซอมบี้เต็มไปหมดเลย ตายซะตาย ตูมบรันส์บรันส์ โหหัวขาดเลยบรันส์บรันตูม เค วี สุดยอดจริง ไม่มีใครสามารถทำ เค วี ได้ ยกเว้น เค วี ห้า เค วี สอง ไปเลย เพะตูม เอาละไปเลยอ่ะ ยิงขึ้นไฟว่ะ อืม ไม่มีใครสามารถทำลาย เค วี ได้ เอาละไปกันต่อเลย เออเฮ้อจะไปได้ไหมนี่โอเคไปก่อนทางลาดขนาดเนี้ย เออ โอเค ไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องเปิดโหมดเร็วสุดก็ได้นี่หว่า ไปก่อน โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ย รถถังรัสเซียก็รัสเซียสมชื่อจริงๆเลย อืมเอ้ยเอ้ยโอ้สาวโอ้สาว เอ้ยเดี๋ยว เบลนส์เบลนส์อะไรตูม เบลนส์เบลน เอ้ย ไปกันเลย
เอ๊ะไอ้ชื่อขนมอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอนติน
เอ้ย
เป็นขนมอะไร
Let's go, let's go, everyone chosen.
รถ เงียบสิลูกค้ามาน่ะ
Ho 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 ho
อืมสอง ห้าบาท
ho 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 ho
เอาแล้วเอาอะไร
Hey, oh,
ไป
hey.